พอประกาศเปิดปุ๊บให้ผับขับเทคบาร์ ได้ขายเหล้ากลางคืนที่ไหนได้อันดับแรกที่สุดเหล้ามาอันดับหนึ่งคนไปซื้อจน ร้านลุดสต็อกยังไม่มีขายสั่งไม่พอ คนกินเยอะโอ้ตโมสังโฆเถอะ เมืองไทยเรานี่อิสระเสรีภาพแท้ๆ ถึงจะมีศีลธรรมก็เอาไม่อยู่อาตมาว่าก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะคนที่ไม่เห็นโทษเนี่ยเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อคนที่อย่างคนหนึ่งไม่กินอย่างเงี้ยคนหนึ่งกินมาขับรถมาบนถนนไอ้คนที่ไม่กินนั่นแหละมันจะปลอดภัยที่ไหนได้ อ้าวปรากฏว่า รถอยู่ๆมาไอ้คนที่กินเอามาชนซะนี่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะบางทีเคราะห์กรรมมันก็มีกับคนที่ มันดื่มเหล้าเมายานี่แหละ เพราะนั่นพุทธเจ้าท่านจึงให้มองทุกสิ่งเป็นโทษการฆ่าเป็นโทษ เกิดกรรมฆ่าเนี่ยเห็นไหม ไอ้คนที่ไม่สบายเจ็บป่วยเนี่ยเกิดจากการที่ไป ทุบตีราวีสัตว์คนแกล้งกันอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้ ทำ กับคนกับสัตว์เนี่ยมันเป็นวิบากโยม อาตมาเคยได้อ่านเรื่องหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่งมีสามีภรรยาลูก อยู่ต่อมาเขาเป็นคนบ้านนอก เขาเป็นคนบ้านนอก อยู่กินกันอยู่ต่อมาก็ส่งลูกเข้าไปเรียนในกรุงเทพและที่นี่สามีเนี่ยผู้ชายเนี่ยมีความประพฤติไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง ชอบ พูดกันตรงๆก็คือซื้อบริการเด็กผู้หญิง เห็นข่าวนะโยม ปรากฏว่า ซื้อบริการเด็กผู้หญิงอยู่ต่อมาเนี่ย ก็ส่งลูกเข้าไปเรียนในกรุงเทพ อยู่ต่อมาวันหนึ่ง ได้เข้ากรุงเทพ เป็นพักโรงแรม โทรศัพท์ไปมีคนมาติดต่อให้เอาเด็กบริการอะไรทำนองนี้ สั่งเด็กบริการที่ไหนได้โยม สั่งมาปรากฏมาจ้าเอ๋ลูกของตัวเองอย่างเงี้ย อาตมาเห็นข่าวโอ้โห นี่กรรมเนาะกรรมมันมีจริงเนาะ ผลที่สุดมันเสียใจ เสียใจเพราะอะไรก็เพราะกรรมที่ตัวเองสร้างนั่นแหละ ที่มีเงินแล้วใช้เงินผิดประเภท นึกถึง ชีวิตของตนอื่นเหมือนผักเหมือนปลา ไม่ได้คิดถึงศีลธรรมเลยเนี่ยอย่างนี้แหละ มันเป็นซะอย่างนี้ทั่วไปที่มันเป็นข่าวเนี่ยพุทธเจ้าท่านเห็นหมด เรื่องโทษของกาม ราคะโทษของโทสะโทษของโมหะ โทษของอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวรเนี่ย มันคือโทษทั้งนั้น ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็บอกวิธีแก้ไม่ให้เกิดโทษ ท่านก็เอาศีลนี่แหละ ทุกอย่างท่านมาป้องกันที่ศีล ท่านมาประพฤติปฏิบัติให้คนประพฤติปฏิบัติที่ศีลทีนี้อย่างชาวพุทธเราทุกวันเนี่ยเข้าวัด อย่างโยมมาวัด มาแค่เนี้ย ไม่รู้ว่า <coughs> แต่วัดอื่นจะเหมือนอาตมาหรืออาตมาจะไม่เหมือนคนอื่นก็ได้คนอื่นไม่เหมือนอาตมาก็ได้ โยมไปทำบุญเสร็จแล้วก็ได้ส่วนนั้นแหละ แต่ส่วนที่อาตมาต้องให้กับโยมเนี่ยว่าอาตมาต้องชี้โทษพระพุทธเจ้าท่านก็ออกมาท่านญาติโยมไปดูได้ พระองค์จะชี้โทษให้เห็นทุกอย่างว่าการฆ่ามีโทษอายุสั้น แล้วก็เจ็บป่วยวิบากมันติดตามมากิเลสเกิด คือโลภโกรธหลงเนี่ยกิเลส เมื่อโลภเกิดเกิดกรรม การกระทำพูดทำคิด พูดทำคิดเสร็จแล้วเกิดวิบากเหมือนงูกินหางสามเส้า กิเลสเกิดกรรมเกิดวิบากเกิดวิบากก็คือการได้รับผลของกรรมนั้นๆตัสสะทายาโทภวิสามิ พอมันเกิดแล้วทีนี้มันก็จะวนกลับมาสามเส้าอย่างนี้แหละกิเลสกรรมวิบาก วิบากกรรมกิเลส กรรมกิเลสวิบากเนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่นี่แหละไม่พ้นจากวัฏฏะตัวนี้ได้เด็ดขาด เมื่อคนเราเนี่ยไม่รู้จักวงจรไม่เห็นวงจรของกรรมเนี่ยก็เลยจะไม่เชื่อเรื่องบาปไม่เชื่อเรื่องบุญก็อย่างที่พูดมาชายผู้นี้ ชอบซื้อบริการเด็ก เอาลูกคนอื่นไม่รู้ลูกใครเมียใครไม่รู้ บริสุทธิ์กรรมมาตกตนเอง มาได้กับตัวเองมาได้กับลูกของตัวเอง พ่อถาม พ่อส่งให้ไม่พอใช้หรือ ไม่พอใช้ก็เด็กสมัยใหม่มันรู้นี่ กระเป๋าเอ่ยเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าทั้งหลาย เพื่อนมียังไงก็อยากมีอย่างนั้น เมื่ออยากมีอยากได้ก็ กรรมนั่นแหละมันบังคับให้เห็นผลตกถึงลูกอยู่ ถึงทำให้ลูกต้องไปกลายเป็นโสเภณีขายตัวเนี่ยเห็นไหม เพราะนั้น พ่อแม่นี่แหละสำคัญที่สุด สิ่งที่ความคิดของพ่อแม่เนี่ยเริ่มต้นมันเป็นยังไงเนี่ยอย่าง คนไกลวัดเนี่ย ลุงมัคคทายกอดีตมัคคทายกวัดช้างรองใกล้ๆนี่แหละ เลยนี่ไปเลยนี่ไป เลยวัดสันปยางไป <coughs> แค่อยู่บ้านทางใกล้ๆวัดเนี่ยหน้าโรงเรียนเนี่ย หน้าโรงเรียน <coughs> ทีนี้ ลุงพลเนี่ยลูกแกเป็นตำรวจตอนนั้นติดชชดส่งไปแม่สอดโน่น นี่ทางดีนะนี่ทางดี กรรมดี พ่อนี่จะกรวดน้ำ ทุกเย็น สวดมนต์ทำไว้แล้วแกก็จะสวดธรณีสาร คาถาพระธรณีองค์การธรณีสารมันจะมีอยู่โยมมีเปิดดูได้ เขาก็แผ่เมตตาให้ฝากแม่พระธรณีว่าขอธรณีนี่นี้เป็นพยานประมาณนั่นแหละ ขอฝากลูกชื่อนี้อยู่จังหวัดตากอย่างเงี้ยแม่สอดสมัยนั้น อยู่ท่าสองยางเนี่ยที่ยิงกันนี้แหละ ตอนนั้นยังมีผกคอยู่ แกก็ฝากแม่ธรณีโดยที่ ขอแม่ธรณีปกป้องคุ้มครองลูก อยู่ต่อมา วันหนึ่ง ลูกอยู่ในฐาน 5-6 คนเนี่ยหมู่หนึ่ง ทหารตชดหมู่หนึ่งอยู่ที่ฐาน เกิดมีผกค สมัยนั้นน่ะ ก็ล้อมฐานยิงเลยโยมแล้วนี่ลูกของลุงพลเนี่ย มักกะทายกอดีตมักกะทายกวัดช่างรองที่แกมาเล่าให้อาตมาฟังเลย ผลที่สุดเนี่ย ลูกแกเนี่ยไปส้วมโยม ถือปืนไปด้วย 5-6 คนเพื่อนก็อยู่ด้านหน้า แกเดินไปหลัง ปรากฏพอเดินไปในส้วมไปถ่ายทุก ปืนมาแล้วลุ่ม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 ลูกแกรอดโยม นอกฐาน 4-5 คนเพื่อน ตายหลายคนที่เป็นข่าวหลายๆปีมาแล้วเมื่อประมาณ3 พ.ศ. 30 กว่าๆนี่แหละ นี่คือเรื่องที่เล่าให้ฟังว่าแม่ธรณีที่คุ้มครองลูก แทนที่จะโดนลุมยิงแล้วรอดตาย เนี่ย จิตพ่อ เริ่มที่พ่อ ก่อที่แม่ พ่อแม่ห่วงลูกยังไง ก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่สิ่งที่ดีๆเนี่ยอย่างเทพยดาอารักษ์เรามองของมองตาไม่เห็นเนี่ย ถ้าเรา บอกกล่าวเนี่ยเขาถึงโบราณถึงว่า น้ำท่าได้หนทางผีสางได้คำปากหมายความว่า น้ำเวลามันจะไหลเนี่ยมันจะไหลตามอย่างภูเขาเนี่ยคนขึ้นเขา ทางที่มันขึ้นเขานั่นแหละ มันจะน้ำมันจะลงง่าย ถ้ามีต้นไม้เนี่ยมันจะลงยาก น้ำท่าได้หนทางก็คือร่องน้ำมันจะเกิดขึ้น ผีสางได้คำปากอย่าไปท้าทาย ถ้าไปท้าทายแล้วก็เป็นเรื่องก็อย่างเนี้ย เอาเป็นตัวอย่างที่จะยกให้โยมว่า ความคิดคนเนี่ย กรรมอย่างสมมติ <coughs> นายคนนี้ ไปซื้อบริการเด็ก แต่ว่าวิบากกรรมมาตกถึงลูกนี่แหละคือวิที่มันสร้างด้วยพ่อจิตที่ไม่ดี บาปกรรมก็ตามมาสนองตัวเองฉันนั้น ทุกข์ใจเลย สิ่งที่ทำไปแล้วแก้ไม่ได้แล้วนอกจากตัวเองจะต้องยุติกรรมตัวนี้ เห็นไหม นี่คือสิ่งที่เราเห็นโทษว่า ทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนทั้งปานาทินากาเมมุสาสุราเนี่ย พุทธเจ้าท่านเห็นว่ามันเป็นโทษหมดท่านจึงสอนให้คนนี้ได้ละเว้นแต่ที่นี่ สังคม